สวัสดีครับนิว yellowhead นะครับ และตอนนี้ฮะเราอยู่กับงาน Thailand BrickFest 2023 ครับผม ซึ่งรอบนี้นะฮะมันเป็นครั้งแรกเลยที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีงานที่เป็นงานรวมเลโก้ใหญ่ขนาดนี้นะครับผม แต่ก่อนไปดูบอกก่อนว่างานนี้เนี่ยมันจะแบ่งด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเป็น 3 โซนหลักๆ แล้วกันจะเป็นโซนห้อง meeting นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นโซนที่เป็นโต๊ะ ด้านนอกตรงนู้นนะครับ ซึ่งบูธของเราบูธ yellowhead เนี่ยก็จะอยู่ที่โซนนู้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปคุยกับเจ้าของผลงานด้วย ถ้าเขาอยู่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ไป โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามากับโซนแรกนะครับกับห้อง Meeting Room นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานของทางชมรมเป็นหลักนะครับ ซึ่งแต่ละงานก็คือใหญ่มาก เดี๋ยวค่อยๆ ไล่ไปแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ลง detail กับทุกๆชิ้นนะครับผม เพราะว่างานหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างละเอียดแล้วก็เยอะนะฮะ ก็นี่ผมอยู่กับพี่เจ้าของผลงานพอดีนะครับ พี่กุ้งแนะนำผลงานนิดนึงครับ เป็นยังไงบ้างตัวนี้
อันนี้คือ Battle of Naboo นะฮะถ้าเราดู
อืม
Star Wars ภาคหนึ่ง
อ่ะ
Phantom Menace นะฮะ
อ่า
อันนี้ก็คือฉากช่วงท้ายๆเรื่องแล้ว
อืม
ก็คือ Trade Federal บุกดาวนาบู
อ่า
ครับ แล้วก็จะสู้กับพวกกันแกน
อ่า
นะครับ
ครับผม
โอเค ก็อันนี้ก็เราก็จำลองฉาก
อืม
เล็กๆมาให้ดู
ครับ
นะฮะ
ก็ไม่เล็กนะ ก็ใหญ่อยู่นะบนโต๊ะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่นะ
จะ
fig ประมาณกี่ตัวครับแถวนี้จำไม่ได้ใช่ไหม
บทนี้ประมาณ 40 ตัวได้
40 ตัว40 ตัว40 ตัว
ประมาณนั้นนะฮะ
ครับผมครับผม มาจากเซตอะไรบ้างครับ พอยกตัวอย่างสักหน่อยได้ไหม
กันแกน
ครับผม
คาดูตัวนี้น่าจะเป็นปี 2000 ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
อืม ครับผม
ส่วน
ตัวนี้
ตัวนี้ MOC ขึ้นมาเอง
อ๋อ อันนี้เป็นงาน MOC เอง
นะครับ ครับ โอเคครับ อันนี้เป็นเซตโชว์นะฮะ ก็จะเป็นยาน TIE collection
อ่า
นะฮะ ก็จะเรียนยาน TIE ระดับ เป็น minifig scale เพราะจริงๆ ยาน TIE มันมี UCS หรือมี
เป็นใหญ่ใช่ไหม
ลำใหญ่เราลำเล็กๆเราไม่ได้เอามา
อ่า ครับผม
เราเอามาลำกลางๆ
ครับ
อย่างเดียวนะฮะ
อ่า
ที่จะไม่ค่อยเห็นก็คือน่าจะเป็นลำนี้ TIE Automate
ครับ
TIE Caller อันนี้จะแปลกตาหน่อยคนจะไม่ค่อยเห็นอะไร
อืม อ๋อ ใช่ไหมมันเหมือนเป็นตีตะขาบใช่ไหม
ตีนตะขาบใช่ใช่นะฮะครับ
อ่า โอเค โอเค แน่น ๆ เลย <laughs> เดี๋ยวมาขอบคุณมาก
<laughs>
ๆ เลยคร
ค่ะขอบคุณคัรับ
บ
ผมเป็นสาย MOC
ครับผม
จะไม่ค่อยซื้อเซ็ตแต่จะซื้อ part ที่ชอบ
อ๋อ ครับผมอ๋อนี่จะเป็นเหมือนรถไฟวิ่งได้ด้วย
ผมจะทำเป็นยานดำน้ำเป็นยานใต้น้ำ
เอาเป็นยาน อ๋อครับผมโอเคโอเค
แล้วก็เอามาจากหลาย ๆ ชุด
ครับ
อันนี้ไอเดียมาจาก 6076 เป็นปราสาทมังกร
ครับผม ภาษามังกร
ซึ่งจริง ๆ ของแท้มันของจริงมันจะคนละสี
ครับผม
ก็เอามา MOC แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบนิดนึง นี้จาก Bionicle พวก part ชิ้นใหญ่ๆจาก
อ๋อ
Bionicle แล้วก็จากสายพวกนี้จะมาจาก Bionicle
ครับผม
เป็นการรวมหลายๆอย่าง ซึ่ง
ครับ
มันอยู่ที่ใจเรา ผมไม่ยึดติดกับพวกชุด
เน้น MOC ประกอบเองมากกว่า enjoy กันมากกว่าเนาะ
ใช่ ใช่ แล้วก็อันนี้
ครับผม
น่าจะมาจากชุดดิสนีย์ เป็นชุดดิสนีย์อยู่ชุดหนึ่งโอเค
อ๋อ ครับผมได้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคอันนี้ก็มาเจอกับพี่อาร์ตอีกแล้วเราเจอกันบ่อยมากนะฮะก็พี่อาร์ต present หน่อยผมจะขอเป็นผู้ชมที่ดีจะถามบ้างนิดหน่อยพอ
โอเคครับงานตัวนี้นะครับชื่องานคือ Space Station ความหมายของงานก็คือว่าเราไปที่ดาวดวงหนึ่งแล้วก็เราไปเอาพลังงานจากดาวดวงนี้
ครับ
ศึกษาวิจัยก็ ตัวแกนกลางของดาวก็จะส่งพลังงานขึ้นมาที่ศูนย์วิจัยข้างบน
ครับผม
แล้วก็จะวิจัยเนี่ยสร้างหุ่นยนต์หรือว่าเอามนุษย์ต่างดาวมาช่วยกันปลูกต้นไม้บนต่างดาว และด้านล่างก็คือพอเราได้พลังงานมาก็จะทำให้ยานเนี่ยลอยได้
ครับผม
ครับผม
เหมือนตัวนี้เนี่ยเราเคยคุยกันด้วยใน talk ไหมคลิป
ใน ท้อ
talk ใช่เป็นงานที่โชว์วันเด็กมาก่อน
ใช่ ถูกต้อง 2-3 ปีที่แล้วแหละครับ
ครับผมอันนั้นตอนนั้นนะผมยังไม่เห็นนะแต่ว่าของจริงก็คือใหญ่ใหญ่มากแล้วอย่าง fig ตัวมนุษย์สีส้ม
ใช่มนุษย์ต่างดาวสีส้ม
ไอ้ตัวนี้ราคาโหดไหม
โหดโหดโหด
โหดใช่ไหม แล้วกี่ตัวเยอะมากเลยเดี๋ยวนะขอกล้องดูใกล้ๆนิดนึงครับ
ใช่
สีส้มตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ราวๆตัวละ500
ตัวละ 500 เพราะถ้าซื้อหนังสือมันเล่มละ1,000แต่เขาแกะมาขายกันก็500
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเรา insert ใกล้ๆให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่พี่อาร์ตบอกก็คือกิมมิคตัวนี้ตัวฐานแม่เหล็กเนาะ
ใช่ มันจะเป็นแท่นโชว์แม่เหล็ก
ท่านโชว์
แท่นโชว์แม่เหล็กที่ขายตามแบบ DIY ทั่วไป
ครับผม
ครับแล้วก็เอาเลโก้มาต่อครอบต่อเลโก้แล้วมันครอบพอดี มันพอดีเป๊ะเลยนะครับผม
อันเดี๋ยวนะอันเนี้ยไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีการตัดแต่งเลยเป๊ะเลยแต่ว่าเทคนิคการต่อเนี่ย
เป๊ะเลย
พื้นฐานมันเริ่มต้นจากเพจตัวนี้
ครับผม
16x16
16x16 อ่ะ
แต่ว่าเราต่อ jump plate เพิ่มเข้ามาอีกครึ่งเพจ
ครับ ครับผม
พอดีเป๊ะเลย
อ่ะเมื่อกี้แอบเห็นอยากให้กล้องเข้ามาดูนิดนึงครับตัวนี้ นี่พี่อาร์ตเล่านิดนึงมันคืออะไร
นี่ตัวนี้ อันนี้มันคือถ้าที่ต่างประเทศเขาจะมีงาน
ครับ
Big Fest เนี่ยเขาจะทำอันนี้มาทุกปี
ครับผม
ก็คือพอเราไปงานเขาเราก็จะซื้อ
ครับ
ครับหรือว่าบางทีเขาก็จะแจกให้กับคนที่เอามาโชว์เนี่ยอย่างนิวก็ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ตัวนี้สีม่วงก็คือของพวกเราจัดปีนี้ปีแรกปี 2023
ปีนี้ปีแรก ใช่
ตัวนี้เป็น Big Live
ครับผม
ก็คือตอนนั้นไปโชว์เมื่อปี 2019 2018 อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แต่อันนี้พวกเราทำกันขึ้นมาเองความทรงจำเป็นกิมมิคว่าฉันเคยมาโชว์แล้วก็ความสนุกก็คือยิ่งเราโชว์เยอะเรายิ่งเยอะครับแล้วก็เอามาต่อโชว์เลยว่าฉันน่ะไปมาทุกปีนะใช่ใช่
โอเค ครับ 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 ไปไหนมาบ้าง
ถูกต้องครับ
วัดกันตรงนี้แหละความเก๋าอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> โอเค
ไม่ครับก็คือจะได้เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาโชว์งานร่วมกัน
อ่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าต่องานชิ้นใหญ่ขอแค่เล่นเลโก้เอางานมาวางร่วมกัน
อ่ะ ครับผม โอเค
พอได้อันนี้ก็โชว์ทุกๆปีทุกๆปีอย่างนี้ครับผม
โอเคได้โอเคอ่ะอันนี้ก็คือเรียบร้อยในบูธของพี่อาร์ต อ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นโต๊ะถัดมาบูธถัดมานะครับกับพี่
เหมียวค่ะ
เหมียวนะครับเดี๋ยวแนะนำผลงานนิดนึงฮะว่ายังไงบ้าง
คืออันนี้เป็นมาจากเซตแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะโดยการที่แบบเราซื้อเซตย่อยๆ
ครับผม
มารวมกันค่ะ
อือฮึ
ในนี้รวมกันประมาณ10เซต
อืม อันนี้แปลว่าเราซื้อจากที่เขาขายเลยใช่แล้วก็มาต่อ
ใช่ใช่ค่ะเป็นเซต
top up ขึ้นไปเรื่อยๆเองเลย
ใช่ค่ะก็คือเป็นการเอามารวมๆกันแต่ว่าแต่ละเซตอะค่ะก็คือมีการย้ายเพื่อทำให้มันคล้ายๆกับเวลาตอนที่เราดูในหนังอะค่ะที่เอามาเรียงเป็นเซตด้วยกันค่ะ
อ๋อ ครับผม อืม ครับผมอือฮึ อ่า
บางจุดก็จะมีการเบิ้ลเพราะว่าอย่างอันเนี้ยค่ะมีการเบิ้ลเป็น2ชุด
อ่าฮะ
ค่ะเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันดูแบบสเกลใกล้เคียงกับของจริงเพราะว่าแบบ
อ๋อ
Great Hall ที่เป็นที่นั่งอะค่ะมันจะค่อนข้างใหญ่มากเพราะว่ามันจะรองรับแบบเหมือนเป็นห้องอาหารเนาะที่รองรับนักเรียนทั้งโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นปริมาณที่แบบค่อนข้างใหญ่ค่ะ
ครับผม อืม อ่าอ่าอ่า ครับผมอืม อ๋อแต่ถ้ากล้องจะเห็นด้านฝั่งนี้เนาะแต่ว่าด้านรายละเอียดด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายข้างในกันอีกทีหนึ่งแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ให้พี่เหมียวเล่าก่อน
แล้วก็ ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค
ค่ะก็คือจากอันเนี้ยค่ะก็คือเซตเวลาตอนที่เขาออกขายอะค่ะเขาจะไม่ได้ออกมาทีเดียวทั้งหมด10เซตแต่มันเกิดจากการแบบที่เราค่อยๆสะสมสะสมค่อยๆเก็บมาแต่ละปีอะค่ะแล้วก็พอเราเก็บมาเนี่ยเราก็เอามารวมกันโดยที่แบบด้านหลังมันก็จะมี
ครับผม อืม ค่อยๆเก็บ อืม อืม ครับผม
detail เป็นห้องแต่ละห้องแล้วก็อันนี้ข้อดีอะค่ะการที่เราเก็บแบบเนี้ยมันจะเป็น
อ๋อ ครับผม
minifigure scale
อ่าอ่าอ่า
ก็คือถ้าเราเอาตัว minifigure อะค่ะมาวางเทียบแบบเนี้ยหรืออย่างตัวสะพานที่แบบอะตรงนี้มีการสู้รบกันใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้าเราเอาไปวางเราก็จะเห็นว่า minifigure เนี่ยเมื่อเทียบกับตัวสะพานก็คือมันจะเป็นไซส์ที่ดูแล้วพอเหมาะกับปราสาทแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เอามารวมกันได้
หมดเยอะไหมครับ
เยอะอยู่ค่ะ
<laughs> เสียงอ่อนเลยพอถามเรื่องว่าหมดเยอะไหมอ๋อเยอะค่ะ
<laughs> เยอะค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณพี่เหมียวมากครับขอบคุณครั
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ
เชิญมาดูด้านหลังได้นะคะด้านหลังจะมี detail
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเรา
ค่ะ
insert ภาพให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ได้
โอเค อันนี้เป็นบูธถัดไปนะครับ กับคุณsorry what's your name?
Wallace.
Words โอเค พี่เขามาจากฮ่องกงนะครับผม เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวผลงานเขานะฮะ ซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนว่าจะเป็นแนว Transformer นะครับผม โอเค let's present your work.
Oh, okay. So this area is the Transformer series,
Yes.
and this is Spaceship Transformer. The concept is based on the Japanese animation Macross.
อ่าฮะ อ่า
Yeah,
Macross โอเค
Macross. Yeah, because I think few years ago there are Lego Movie series too.
Yes.
Yeah, and there are four color of
อ๋อ
spaceman set.
Spaceman Spaceship Spaceship
Yeah, spaceship,
<laughs> โอเค
yeah.
Okay, I get it, I get it.
And they produce a
อ่าฮะ
Lego set minifigure with four colors of spaceman.
Yes.
So I create each color
Yes.
for each
อ่า
spaceman and put the Macross concept inside.
อ่า
So each spaceship can be transformed into a spaceship mode.
โอเค This is a spaceship mode, right?
Yeah.
อ๋อ อันนี้คือเป็นร่างยานนะครับ นี่ แล้ว So this is a gear walk mode, right?
Yeah, this is Walker mode.
Walker mode โอเค
Yeah.
นี่เป็น walker mode นี่คือมีขาเดินได้นั่นเองนะฮะ
Yeah. And this is the final robot mode.
Robot mode อ่า
Yeah.
อ๋อ Oh, you have a landing base.
Oh, yeah.
<laughs> มีฐานด้วยฮะ มีฐานเราลงจอด
Yeah. This is landing base.
ด้วย
Yeah. And this is Bumblebee.
Bumblebee from the G1.
Yeah, from the G1, but with a big Hesse style head.
อืม
Yeah. And this is Starscream.
Oh, Starscream.
Yeah.
Okay, but for the head, it look like the brick head.
Yeah, look like Black Hesse
Yes.
style. Yeah.
Wow.
This one can be also transformed. Remember how to transform it actually. <laughs>
You just forget it.
Give me some time.
<laughs> Oh,
Very,
very tight.
very tight. Yeah. <laughs> Very tight, very tight.
<laughs> เออ
<laughs>
อุ๊ยเทคนิคดีมาก เจ๋งมาก เจ๋งมากไอ้อันนี้เจ๋งจริง เจ๋งจริง สุดๆ Very cool, very cool.
Yeah.
ก็บูธพี่เขาก็ประมาณนี้นะครับ
Yes.
ก็คือเน้นงานที่เป็นแปลงร่างได้ แต่ตัวที่เป็นตัวเนี้ยประทับใจจริง so impressive, <laughs> very impressive.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
โอเคประมาณนี้นะครับ
Yeah.
Thank you very much.
Thank you. ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดูบูธอื่นๆต่อ
อืม
มาดูโต๊ะนี้แต่ว่าเจ้าของผลงานน่าจะไม่อยู่นะฮะ ก็เป็นตัวบัตตัวใหญ่ของซูเปอร์แมน แล้วก็โดเรมอน ซึ่งถ้าเราดูตรงนี้คือน่าจะทำมานานมากแล้วอะเพราะว่าตัว brick ที่เป็นสีขาวอะมันเหลืองเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็ดูผ่านๆนะครับ เป็นบรรยากาศไปนะครับ แต่ใหญ่จริง ใหญ่พอๆกับหน้าเลยปะเท่ากันเลยปะเฮ้ยสมจริงสมจริง ดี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 อ่ะเดี๋ยวไปตรงนู้นต่อ โอเค อันนี้มาดูบูธของพี่เขาเนี่ย ถ้าที่ดูด้วยตาเปล่าตอนนี้ก่อนพี่เขาเล่านะ นี่คือเทคนิคที่เป็นพวกรถต่างๆนะฮะ เดี๋ยวให้พี่แนะนำหน่อยครับว่าอันนี้มีอะไรยังไงบ้างนะครับ
ครับ part แรกก็คือเป็นอย่างที่น้องบอกคือเป็นเทคนิค 100% รถยนต์นะครับ
100% เลยครับผม
ก็อันนี้เป็น Formula 3 ซีรีส์นะครับตั้งแต่ซีรีส์แรกที่มันคันเล็กหน่อย
อ่า ครับผม
แล้วเขาก็ค่อยๆพัฒนาคันใหญ่ขึ้น อันนี้คือซีรีส์ล่าสุดนะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งเราตอนทำนะก็จะมีการปรับเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยไม่ได้ตรงกับตัว
ครับผม
ต้นแบบเขานะฮะก็จะมีการปรับเพราะอย่างข้างหลังเนี่ยคือเราพยายามที่จะ
อืม ครับ โอ๊ยเปิดได้ด้วย
สามารถที่จะเปิดเพื่อให้จะโชว์หรือจะเปลี่ยนเครื่องยนต์ได้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับเราก็จะเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ
ส่วนตัวนี้เนี่ยเราก็ทำเครื่องลูกสูบแบบ ใส
อืมมันจะได้เห็นตัวข้างใน
เพราะ เห็น ใช่เห็น moment ของมันนะครับแต่ว่าใน
ครับผม
ยุคแรกๆเนี่ยความซับซ้อนอาจจะยังไม่ได้มีมาก
อาอ่า
ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่ แล้วตอนนี้เริ่มสมจริงเริ่มหนักขึ้นก็จะเป็นลักษณะนั้นอันนี้คือซีรีส์ของ
ครับผม อื ม
F1 นะครับส่วนนี้ก็คือซีรีส์ของมอเตอร์ไซค์อันนี้คือรุ่นโบราณสุด
ครับผม
แต่ว่าเราก็ทำเป็นอันนี้ mock มาใหม่เป็นเหมือน chopper นะครับก็เอาตัวนี้มาขี่เพราะต้นแบบของมันคือแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ก็มีการปรับให้เป็นแบบนี้
อ๋อ อืมอืม อ๋องั้นแสดงว่าตัวที่เป็น buildable figure เนี่ยมันขี่ได้พอดีเลยเหรอ
ใช่บังเอิญเราไม่เจอมาก็เอยเอามาพอดีเลย
เฮ้ย
มันก็
อืมบังเอิญแหละบังเอิญ
บังเอิญแหละ บังเอิญ <laughs> นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนั้น
พี่หนึ่งครับตัวนี้มันคืออะไรยังไงเล่าให้ฟัง
ภาษาโดยทั่วไปเราก็เรียกว่าพวกกลุ่มเลโก้เราเรียกว่าเลโก้ GBC
อ่า
คือถ้าเอาเข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นกลุ่มที่เราพยายามที่พาลูกบอลจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแล้วก็ให้มันหมุนวนไปเรื่อยๆใช่ความท้าทายของมันคือทำยังไงให้ลูกบอลมันไปเรื่อยๆ
ครับ ครับผม อ่า มันก็จะลูปไปเรื่อยๆ อ่า
แล้วไม่ติด แต่นี่ก็คือความยากของมัน
อืม
เพราะว่าถึงแม้เราจะบางอย่างเราให้มีตัวอย่างมีต้นแบบ
ครับ
แต่พอมาทำจริงด้วย
ครับ
วัสดุที่เรามีหรืออะไรที่มันก็ต้องมาจูนกันหน้างานระยะ
อืม แสดงว่าต่อให้ชิ้นส่วนมันเป๊ะแค่ไหนมันก็จะมีความคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า
รวมถึงบางทีเรา run ไปสักพักเนี่ยมันเกิดความล้าของเฟือง
ครับ
เราก็ต้องอาจจะหยุดมาจูนกันอีกนิดนึง
อืม
เพราะเฟืองมันคือเฟืองพลาสติก
อืม
มันก็มีโอกาสที่จะล้าได้นะครับ
ครับผม
มันก็จะ run จากอย่างนี้เข้าไปนะครับ
อืม
แต่บางลูกที่มันติดอยู่ข้างล่างมันก็เราก็ปล่อยมันไม่เป็นไรก่อนเดี๋ยวค่อย
อ๋อ มันจะมีรางไหลลงไปข้างล่างอีกทีใช่ไหมฮะ
ใช่ มันก็จะมีตัวเก็บเราใช้ไม้เนี่ยเขี่ยเก็บออกมาก็จะเป็นลักษณะนั้น
อ่าครับผม
แล้วเดี๋ยวจากข้างล่างนี่ขึ้นไป มันก็จะไปที่ด้านขวา
อ๋อ
นะครับ
ครับผมครับผมโอเคโอเค
นะครับ เนี่ย
อ่า ได้โอเคขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณครับ
ครับได้ขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูโต๊ะถัดไปกันนะครับกับพี่จองสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ อ่ะ present เลยพี่เต็มที่
อ๋อครับผลงานอันนี้เราเรียกว่า Alien Lab นะครับก็จะมีงานที่เคยทำไว้นานแล้ว
เล่นแลบ อืม
อันนี้เริ่มจากที่ว่าตอนแรกเนี่ยเราก็อยากจะทำแบบห้องทดลองวิทยาศาสตร์
ครับผม
ก็จะมีพวกใช้ตัว
ครับ
part ที่เป็นตัวใสๆอ่ะเราก็จำลองว่ามันคือการส่งแสง
อืม อ่าโอเค
เหมือนกับว่านี่กำลังทดลองทำแมงป่องทำให้มันกลายเป็นกลายพันธุ์
โอ้
ในห้องทดลองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นห้องแค่ทดลองวิทยาศาสตร์
ครับ
ก็จะใส่อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ต่างๆมีห้องมีลิ้นชัก
อืม
มีขวดสารเคมีที่มาจาก
อ๋อ
ในซีรีส์ต่างๆ มีตั้งแต่สีม่วงสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เราจินตนาการต่อว่าไอ้ห้องเนี้ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันกำลังทดลอง การจับเอเลี่ยนมา จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีเอเลี่ยนต่างๆที่ถูกขังอยู่
อืม อ๋อ
เราก็ทำชิ้นนี้ขึ้นมาเพิ่ม
ครับ
นะครับ
อืม
ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นงานแบบนี้แล้ว นี่คือ Alien Lab
อืมที่เขาบอกว่าตัวแลบอ่ะมันทำขึ้นมาก่อนแล้วมันมีแค่นิดเดียวถูกไหมแล้วมันแยกชิ้นออกมาได้
ใช่ใช่ ใช่
แล้วมันค่อยๆเหมือนกับค่อยๆอัปเกรดเติม DLC ขึ้นเรื่อย
เนี่ยครับ คือเดิมเนี่ยมันเป็นแค่นี้ นี่
เฮ้ยเจ๋ง
คือเนี้ยมันเป็นแลบที่จะเอา ยานอวกาศมาชำแหละเราก็เลยสร้างเป็น
อ่า
hangar ขึ้นมาว่าเป็นโรงสำหรับในการวิเคราะห์ตัวยานอวกาศครับ
อ่า เดี๋ยวไปกันต่อครับผม อันนี้เนื้อหายาวมาก
<laughs> ยาวเลย
เพราะว่าของพี่จอมมี2โต๊ะใหญ่ๆนะครับ ไปตรงนี้ต่อ เมื่อกี้ไปนอกโลกอวกาศแล้ว อันนี้มาใต้น้ำบ้าง
ชื่องานเนี้ยคือเป็นงาน Deep Sea แล้วก็ Yellow Submarine ด้วย ครั้นจะเอาเรือดำน้ำมาวางไว้เฉยๆ ก็อยากทำบรรยากาศด้วย มีเรือดำน้ำตั้งแต่รุ่นแรกๆ แต่อาจจะไม่ครบทุกรุ่นนะครับ
อันนี้รุ่นแรกใช่ไหม
มีเรือลำนี้
ตั้งแต่สมัยเป็น System เนาะ
แล้วก็มากลายเป็น Creator
ลำนี้
ลำนี้มันจะต่อได้ 4 ลำ มีอันนี้ อันนี้ อันนี้นี่อันนี้คือ
อืม
ชุดของมัน
ครับผม
จากนั้นก็น่าจะเป็นพวกนี้มันจะเป็นน่าจะ
ครับ
Aqua Rider แล้วก็จะมีพวก Alpha Team มั้งถ้าจำไม่ผิดตัวนี้
โอ้ Alpha Team นี้เก่ามากนะ
Alpha Team
เก่ามากเก่ามาก
จากนั้นก็จะกลายมาเป็นพวก City ละ City ตัวนี้ City
พวกนี้ใช่ไหมตัวนี้ ของ National Geographic ใช่ไหมพวกนี้
เนี่ย ใช่ใช่นอกจากนั้นก็จะมีอย่างตัวนี้ปลาตัวนี้ก็มาจากแอตแลนติส
ครับผม ครับผม
เราก็เริ่มจากที่ว่าเราก็
ครับ
สร้างโขดหินขึ้นมาแล้วก็เราก็แอบใส่กิมมิคเล็กๆโดยใส่ปลาฉลามหัวค้อนที่มันจะอยู่แบบเวลามันอยู่มันต้องอยู่เป็นฝูง
ครับ ซึ่ง detail เนี่ยจะบอกว่าเยอะมาก อันนี้แอบเห็นโลงอันนี้มาจาก Pharaoh Quest หรือเปล่า
ใช่ครับมาจากพวกชุดเก่าๆฟาโรห์
ครับผม
นะครับอันนี้ก็เล่าเรื่องว่าเรือดำน้ำกำลังจะมาสำรวจ
ครับ
มี อารยธรรมอียิปต์
อืม
มีวิหารที่จมอยู่ใต้น้ำแล้วก็เอาพวกเสาพวกนี้วางให้เห็นว่ามันพัง
โอ้ ครับผม อ๋อครับผม
แต่ถามว่ามันจริงจังขนาดไหนไหมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่งานจริงจังเพราะถ้างานจริงจังคุณก็ต้องไป research แล้วว่าเฮ้ยปะการังอันนี้มันฟอร์มมันเป็นยังไงสีมันเป็นยังไง
นี่ขนาดเขาไม่จริงจังนะครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากเลยคร
ครับขอบคุณครับ
ับ งานใหญ่มากจริงๆฮะสุดยอด โอเค เมื่อกี้เราก็จบจากข้างในห้องมาแล้วนะครับ แต่ว่าหน้าห้องเนี่ยก็ยังมีงานที่เป็นตัวอะคริลิกโชว์อีกหลายตัวนะ เดี๋ยวจะพาไล่ๆดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ด้วยความที่ตัวงานโซนเนี้ยจะไม่ได้แบบลงรายละเอียดมากนะครับ ไม่ใช่งานขนาดใหญ่ก็เลยเดี๋ยวจะดูเป็นแบบเร็วๆไปแล้วกัน เพราะบางตัวเนี่ยเราน่าจะเคยเห็นจากตอนที่เป็นคลิป art gallery ไปแล้วนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นพวก รถนะครับ อันนี้เป็น BrickHeadz งาน custom นะครับ งาน MOC หลายแบบเลย สวยมาก สวยมากไปชอบคนป่า ขอกล้องมาดูนิดๆใกล้ๆนิดนึง นี่ สวยสวยสวยคนป่าสวย แล้วก็2งานนี้เราเคยเห็นกันมาแล้วนะครับ จากงาน Art Gallery นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ มาตรงนี้ เป็นงานมาคอสเฮ้ยอันนี้เท่ อันนี้เท่จริง ชอบชอบปกติชอบมาคอสอยู่แล้วนะครับ สวยสวยมากๆ เฮ้ย detail เก็บข้างหลังโอเคนะ แบบพวก prop ต่างๆ อะไรพวกนี้ดีเลย นะฮะ แล้วก็ถัดมางาน Hilton Opera Paris นะครับ น่าจะเริ่มเป็นพวกตึกอาคารละโซนนี้ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Art School นะครับ เป็นตึก modular นะครับ ถัดมานี้ก็จะเป็นวัดอรุณนะฮะ detail โอเคนะอันนี้สวยสวยเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นที่เป็นที่อยู่ของบูธของเรานะครับเดี๋ยวบูธของเราขอไว้ท้ายสุดเลยละกันเดี๋ยวพาไปดูบูธเพื่อนๆกันก่อนนะครับไป
นอกจากงานโชว์เลโก้แล้วนะครับ ในงานเนี่ยก็จะมีคนที่ต่อเลโก้เก่งๆนะฮะมาบรรยายให้เราฟังด้วยนะครับ อย่างรอบนี้นะครับไฮไลท์เลยเนี่ยก็จะเป็นพี่แอมแปร์ครับผมซึ่งเพิ่งแข่งรายการ Lego Master Japan มาหมาดๆเลยนะฮะพี่เขาก็เอาผลงานมาโชว์ให้เราดูนะครับแล้วก็มาแชร์เทคนิคต่างๆให้เราฟังด้วยครับผม
โอเคอันนี้ก็มาโซนของฝั่งที่เป็น outdoor นะครับก็ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นงานที่เป็นพวก mech แบบจริงจังนะฮะซึ่งมีหลายแบบมากๆนะครับอันนี้เป็นงานของพี่นัทนะฮะเพิ่งได้คุยกันเมื่อกี้คือส่วนใหญ่เขาจะใช้ชิ้นส่วนของพวก Bionicle มานะฮะพอดีตอนนี้พี่นัทไม่อยู่บูธนะครับก็เลยเดี๋ยวเราดูเป็นคร่าวๆไปก่อนละกันนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใช่หรอหุ่นแต่ละตัวคือสวยมากนะแล้วก็แบบรายละเอียดคือโคตรสุดอะจริงๆโดยเฉพาะตัวนี้คือใหญ่จริงตัวนี้เห็นรอบที่แล้วในงาน Art Gallery เหมือนกันนะครับแต่นี้เอามาดูให้เห็นใกล้ๆเลยคือน่าจะเติมของได้แหละถือว่า เด็ดเด็ดนะฮะถัดมาก็เป็นพวก Bionicle ครับผมเสียดายเนาะ Bionicle ไม่ได้ผลิตต่อแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็มาให้ดูกันนะฮะคิดถึงความหลัง สมัยก่อนขายที่โลตัสกล่องละ400กว่าบาท เฮ้ยอันนี้แอบเห็นเหมือนเป็นต่อเป็นซอยนะครับใช่ไหม หรือเปล่าโอเคครับอันนี้เราไปอยู่กับพี่แบงค์นะครับ
ครับผม
present หน่อยงานนี้คืออะไรยังไงบ้าง
นะครับก็คือ MOC เป็นชายทะเลครับเพราะจริง
ครับผม
มันเป็นสิ่งที่คืออยากทำมานานแล้วแหละอยากจะทำเป็นเลโก้แล้วแบบเป็นชายทะเลขึ้นมาแล้วแบบให้มันเห็นแล้วแบบรู้สึกว่ามันมีสีสันต่างๆในแบบชีวิตของคนแบบไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยครับจริงอยากทำใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าพื้นที่มันก็ได้แค่นี้ครับมองได้ตามประมาณนี้ครับ
ครับ อ๋อ นี่ก็ดู relax ดีนะดูชิลๆดี
ใช่ใช่ครับ
ครับผมแอบเห็นใช้เป็นชิ้นตัวลาวเพจใสมาโรยเป็นคลื่น
อืม ใช่
นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เจ๋งดี
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าถ้าทำเป็นใช้ทายเนาะถ้าเป็นทายแบบที่เขาอาจที่เคยเห็นกันอ่ะอันนั้นก็จะสวยเป็นอีกแบบ
อ่า รายละเอียดถือว่าโอเคเลยนะ
อืม
ผมว่าสำหรับแบบใครอยากลองที่จะแบบ up scale หน่อยนึง
อืม ใช่ครับ
รายละเอียดประมาณนี้กำลังสนุก
ใช่กำลังสนุกดีครับ
กำลังสนุกเพราะถ้าเยอะไปเนี่ยพอมันแน่นแล้วมันดูลำบาก
ถูกถูกถูกใช่ครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มีแบบเฮ้ยตรงนี้ก็มีร้านนี้ก็มีร้านตรงนี้ก็อีกพยายามให้มันโล่งๆครับ
ครับผมครับ
ใช่มันจะได้ดูไม่แน่นมากครับอืม
ได้ขอบคุณพี่แบงค์มากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เมื่อกี้จบจากของพี่แบงค์มานะครับอันนี้จะเป็นมังกรนะครับงานมังกรหลายแบบเลยฮะ ก็จะมีทั้งของพวกที่เป็นนินจาโกนะครับส่วนใหญ่นี่น่าจะเป็นนินจาโกแหละนะฮะก็มีหลายแบบนะครับตรงนี้ รวมมังกรรวมมังกรนะครับเฮ้ยตรงนี้อลังการมากอลังการจริงนะครับกับพวก Speed Champion นะครับอันนี้เหมือนมีทั้งเซตที่เป็นงาน MOC แล้วก็งาน เซตปกตินะครับแต่ชอบมากคือมาเรียงกันแล้วเป็นแบบเป็นชั้นๆนะฮะมีทั้งพี่เขาก็จะเอารถมาใส่เป็นกล่องโชว์ชั้นๆอย่างนี้นะครับพอมันจัดเรียงอย่างเงี้ยเอ้ยแล้วมันดูแบบเพลินดีนะใช้ได้เลยใช้ได้น่าจะประมาณ60กว่าคันอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกเซตฉากของไดโอรามานะครับมันจะเป็นของเฟอร์รารี่มั้งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ก็พี่เจ้าของบูธเขาไม่อยู่นะครับเราก็ดูเป็นบรรยากาศไปแล้วกันแต่อันนี้คือ very good ชอบชอบชอบอ่ะถัดมาครับก็จะเป็นงานที่เป็นพวกปราสาท นะครับ นี่ถ้ามาดูตรงนี้เราจะเห็นเป็นพวก minifig ที่เป็นตัวจากซองสุ่มมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานประมาณนี้ นะครับ โอเคอันนี้เรามาอยู่บูธเพื่อนบ้านแล้วครับติดกันเลยเดี๋ยวให้คุณน้ำเพชรแนะนำผลงานหน่อยฮะว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้นะคะจากเพจ Lego on Couch นะคะใน Instagram
อ่า
ก็ผลงานจริง ๆ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นพวกของกิน ของกินจะไทยๆนิดนึงจะมีพวกหมูกระทะข้าวเหนียวมะม่วง
อืม อ่า
อันนี้เป็นขนมปังอะไรอย่างงี้
อ่า
แล้วก็มีคุกกี้ค่ะ
คุกกี้อ่า
แล้วก็อันนี้จะเป็น เหมือนแปรงชงมัทฉะ
อ๋อแป้งชงชา
แปรงชงชา แต่ที่วางอันนี้ไม่ใช่เลโก้
อ๋อ <laughs> โอเคโอเคเข้าใจได้
ยังต่อไม่ได้นะ แล้วก็ขยับมาทางนี้นิดนึงจะเป็นเหมือนบ้าน
อืม
อันนี้แบบชื่อผลงานเราคือบ้านในฝันเกิดจากการที่เราอยากแต่งห้องแต่เราไม่ได้แต่ง
ก็ในฝัน
ก็เลยต่อเป็นเลโก้แทน
อ๋อ อ่าครับผม
อันนี้ก็เริ่มจากห้องน้ำค่ะ
ครับ
จะมีห้องเป็นห้องน้ำเป็นห้องนอนค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ห้องครัว
อืม
แล้วก็เป็นห้องนั่งเล่น
อืม
จริงๆเราทำเหมือนเป็นห้องๆแต่ว่า เริ่มแรกไม่ได้กะทำรวมกัน แต่ว่ามันเหมือนมาทีละห้อง
ครับ
สุดท้ายก็มาประกอบกันได้เป็นบ้านอันนึง
อ๋อ อ่า
แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้านข้าง ส่วนอันนี้จะเป็นสเกลเล็กลงมาหน่อย
อืม
ทำแบบหมุนได้
อุ้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
แล้วแต่ว่าจะ display แบบไหน
เฮ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ส่วนอันนี้จะเป็นซีรีส์แบบ item คนไทยนิดนึง
อ่า
ยาดม ยาหม่อง เก้าอี้ที่มีทุกบ้าน
ขออนุญาต ดูนิดนึงยาหม่องตาถ้วยทอง
ถ้วยทอง
เจ๋งแล้วคือชิ้นที่ใช้ก็เป็นถ้วยสีทองจริงๆ
ถ้วยสีทอง
เฮ้ยอันนี้ถือว่าวางแผนได้ดี <laughs> แล้วก็อันนี้สกอตไบรท์
สกอตไบรท์
อันเนี้ยง่ายแต่แบบ เราคิดไม่ถึงนะ
เราเน้นสี
ไอ้สีใช่ใช่ใช่นะครับแล้วก็อันนี้ใช่ไหม อะไรนะ เก้าอี้ที่มีทุกบ้าน
มีทุกบ้าน
แล้วคือนอนก็ไม่สบายนั่งก็ไม่สบายเอาจริงๆ แต่ว่าห้ามทิ้งนะถ้าทิ้งแม่
แล้วก็ไม่เข้ากับบ้านด้วย
ทิ้งแล้วแม่โกรธ
<laughs> ใช่
อันนี้แอบเห็นด้วยว่าบูธเนี้ยคือสามารถให้น้องๆเขามาลองจับลองเล่นด้วยเพราะว่างานเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ
ประมาณนี้
อย่างหมูกระทะนี้ถือว่า งานแข็งแรงนะครับงานแข็งแรงมากยกจับดูได้เลยโอเคขอบคุณมากเลยครับให้ฝากเพจอีกทีนึงฝากเพจฝากช่อง
ขอบคุณค่ะ ชื่อเพจ Lego on Couch นะคะ เดี๋ยวอันนี้ QR อยู่ใน Instagram
สแกนเข้าไปเหล่าชาวหัวเหลืองทั้งหลายสแกนแล้วก็ถาโถมเขาเข้าไป
เป็นเพื่อนบ้านกันแล้วตอนนี้
นะครับ เพื่อนบ้านกันนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวก่อนไปบูธเรานะครับมาแวะบูธพี่เขานิดนึงก่อนนะครับใกล้ๆกันนะครับพี่ป๊อปแนะนำผลงานนิดนึงครับ
ก็ต่อใน diorama ของทีม western ครับ เป็นพวกคาวบอยครับก็จะมีรถไฟแบบไอ้น้ำยุคก่อนที่เขาใช้กัน
คาวบอย
ก็อย่างนี้ก็จะเป็นฉากเหมือนกับเมืองของ western theme สมัยก่อนที่เลโก้ทำก็พวก fig ก็ส่วนใหญ่ก็จะยังมาจากทีม western ก็มี
ครับผม
mix บ้างบางส่วนครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟครับไอ้ตรงนี้เป็นธนาคาร
ครับผม
อันนี้ก็อาจจะเป็นบาร์
ครับผมโอเคใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่ อันนี้ที่ชอบนะคือพี่เขาคุมโทนสีของพวกสิ่งก่อสร้างต้นไม้ต่างๆได้แบบเนียนมากมันดูไม่โดดเลยอ่ะมันรู้สึกว่ามันเนียนตาเป็นแบบเป็นก้อนเดียวกันเลย
ครับเป็นสีของทีม
นะครับสวยมากสวยมากอันนี้ขนท่อนซุง
ครับตัดไม้มา
นี่ ตัดไม้มา
อันนี้ก็พวกหินพวกแร่อะไร อันนี้ก็เป็นพวก
อ๋อ
กล่องใส่สินค้าอะไรเงี้ยครับ
ครับผมอ๋อ
แล้วทำเป็นใช้ชายลายไม้มาต่อ
ครับผมโอเคขอบคุณมากเลยครับ
ครับดีครับ
โอเคอ่ะอันนี้ก็คือบูธ yellowhead ของเรานะครับถือว่าเป็น บูธสุดท้ายในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็รอบนี้ก็คือเอาพวก Mech Armor นะครับที่จะมีทั้งฝั่งของ Marvel นะครับแล้วก็ฝั่งของตัว City เนี่ยมาโชว์ นะฮะแล้วก็จะมีตัว Flame ให้ดูด้านหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว Basic Version อีก2ตัวที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็สำหรับ คอนเซปต์งานนี้จริงๆน่าจะเคยเล่าไปคร่าวๆแล้วแหละว่ามันคือตัว City ที่เอามาทำเป็น Mech Armor นะครับเหมือนประมาณว่าถ้ามันกลายเป็น Mech Armor อ่ะมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนยังไงนะฮะแล้วก็รอบนี้เอาพวกของ Marvel มาโชว์ด้วยเหมือนกันนะครับคืองานจะโชว์เป็น2แถวนะครับเป็นแถวบนเนี่ยจะเป็นงาน MOC นะครับส่วนแถวล่างเนี่ยมันจะเป็นตัว Original นะครับตัวที่เราเอาคอนเซปต์เขามาใช้นะฮะก็ประมาณนี้ครับผมอ่ะแล้วก็บูธของเราก็มีแจกของ Exclusive Gift นะครับนี่ นะครับมันก็จะเป็นตัวชิ้น tile ขนาด2x4นะครับสกรีนลาย yellowhead นะครับ Exclusive เฉพาะงานนี้นะครับผม
ก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยสนุกกว่าที่คิดมากๆนะครับ เพราะว่าการที่เราได้เอาผลงานที่เราต่อเองเนี่ยเอามาโชว์เอามาให้คนอื่นได้เห็นนะฮะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียต่างๆ กับคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันเนี่ยคือมันสนุกมากๆ แล้วมันก็ยืนโม้กันเพลินมากๆด้วยครับ ก็ปีหน้าถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเอาผลงานมาโชว์กันเยอะๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามาทักทายแล้วก็มารับของแจกที่บูธ yellowhead ด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย